ดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพนะคะ วันนี้ป้าแมวก็พากันมาเก็บใบฉำฉาแล้วนะคะ น้ำในคลองนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเริ่มน้ำเริ่มมาแล้วนะคะนี่น้ำเริ่มมาแล้วเหลือตรงเนี้ยตรงที่ป้าแมวกำลังเก็บอยู่เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีน้ำนะคะ เอฟ ซี ก็ซึ่งว่า น้ำใกล้มาแล้วเราก็จะจะไม่ได้ใบฉำฉาที่ดีแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยมันจะหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี คือจะหมดคือว่าอะไรน้ำมันมานี่นะคะเนี่ยใบฉำฉาทั้งนั้นเลยค่ะ เอฟ ซี มันทับชั้นหมดเลยนะคะ เนี่ยเป็นที่ดีมาก เอฟ ซี ไปถึงแล้วไม่ต้องไป แบบไม่ต้องไปขยำให้มันป่นแล้วนะคะ ใส่ไปหยาบๆแบบนี้แหละค่ะดีมาก เพราะว่าเขาจะย่อยสลายช้า แล้วก็เป็นปุ๋ยที่ดี บางท่านก็ป้าแมวฉันอยากได้ป่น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 คือมันเป็นดิน ถามว่าป่นดีไหมป่นก็ดีนะคะ เอฟ ซี แต่ว่า คือว่ามันมันมันย่อยย่อยย่อยเร็วอะแต่เราต้องการให้มีใบแบบนี้ไปเยอะๆนะคะ นี่นะ ใบแบบนี้ค่ะ ก็คือปนกันไปเนาะนะคะ นี่นะคะ ชอบใบช้ำฉาโทรหาป้าแมวกับป้าเขียวนะคะ โลละยี่สิบบาทค่ะสี่กิโลค่าส่งสามสิบบาทนะคะฝนเริ่มมาอีกแล้ว เดี๋ยวป้าแมวกับป้าเขียวก็รีบเก็บก่อนนะคะ เอฟ ซี โทรหาป้าแมวนะคะศูนย์เก้าสามสองแปดหกหนึ่งหนึ่งแปดเก้าป้าเขียวเบอร์อะไร
ศูนย์แปดศูนย์
พูดดังๆ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดศูนย์สี่
เออป้าเขียวเหนื่อยเหมือนเสียงแหบๆเนาะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้ป้าแมวกับป้าเขียวก็ขอสวัสดี
เดี๋ยว
เอฟ ซี ไป
กัน
ที่ใบช้ำฉาเห็นไหมคะนี่ก็ ป้าแมวต้องใช้ป้าแววมาช่วยโกยด้วยนะคะ เอฟ ซี วันนี้มันเพราะว่าถ้าไม่มีคนมาช่วยก็คือไม่ได้ใบช้ำฉาที่ดีแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยเขาเขาหมักมานานแล้วค่ะ หมักเป็นธรรมชาติเลยนะคะ เนี่ย ยิ่งกลนมาก็ยิ่งเจอแต่ใบทับชั้นกันทั้งนั้นเลยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ
อืม
นี่
งามจังละ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี เนี่ยต้นช้ำฉาใบของเขาต้นใหญ่สองสองฝากฝากฝั่งคลองเลยนะคะ เอฟ ซี นี่เป็นเป็นคลองสาธารณะนะมาป้าแมวก็ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วนะคะ คือท่านอนุญาตแล้วเนาะ ค่ะป้าแมวก็กราบขออนุญาตท่านแล้วนะคะก็เอาไปปลูกบอนให้ สวยๆกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีจ้า